อ่ะเพลงต่อไปเพลงอะไรครับ โอเคโอเค เพลงนี้อย่าเพิ่งนะยกมือนะขอดูเนื้อก่อน คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร เป็นคนที่อยู่ไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทันที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันเยียวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ได้ทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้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  สู้สู้สู้ สู้ สู้สู้สู้ สู้สู้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเยียวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวัง แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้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  สู้สู้สู้ สู้ สู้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  ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายกลับสวยให้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเหี่ยวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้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  สู้สู้ สู้ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอไหม ไม่มีมีมีเวลาแกะเมื่อวาน อ่าขอบคุณครับ ฮะ ไปขอพอมามาลายยังไปขอเข้ามาอีกอะ ก็จะมาขอเพลง พอถูกหวยเยอะมากเลยเหรออย่าบอกใครไม่บอกใครรู้สองคนเองป้าหลาน ขึ้นมาถ่ายรูปมาเร็ว ขอบคุณครับ ฮะขอเพลงแก อ่า เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ฮะ ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อ ขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ ขอบคุณครับ เกินหน้าเกินตาเปลี่ยนเปล่า ถูกเยอะมากเลยอ๋อโอเค มามา ฉันจะภาพขอบคุณครับแม่อ่า เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แม่แม่
ครบสิบสามไหมฮะ
ครบไหม
อ่าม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 า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครบแล้วค่ะ
โอเค นานสิบสี่
แม่หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ไม่หล่นนะ อ่าลูกนะอึ๊บโอเค จ๋า เจ้าของสถานที่อยากฟังเสียงคุยเล็กนาง ของแม่เมื่อกี้ อ๋อ จ้าขอบคุณครับ อ๋ออะไร
เดี๋ยวลดเดี๋ยวลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหนนะเจ้าของ
เสียงคุยเล็กนางนะฮะเล่นสดนิดนึงจ้าเงินหล่นขอบคุณครับแม่
ไปวันนั้นค่ะ
เสียงครุยครวญหวนมาตกลงพี่สะอื้นฟื้นระทม ค่ำคืนฟื้นคงใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนคนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งเรียกร้าวพี่ยิ่งเศร้า วิวา ขอบคุณครับ อันนี้ฝากว่าเพื่อนสามคนครับแม่ดินและซองฝากมาครับ ฮะ มีของป้อมไหมเหรอ ไม่มีสิ อืม ภาวนาไม่ให้มี มาครับแล้วก็อันนี้ให้พี่ปอ
ไปเลยพี่แหม่มไปยังไปเลยพี่แหม่มไปเลย พี่แหม่มไปเลย
อืม ไม่ใช่เลยนะอ่านไม่ออก ของพี่วุฒิกับพี่บอ
เออ
อ่า เก็บตังค์ไว้ด้วย อ่า
ขึ้นไปลองเต้นด้วยนะ
อ่ายืนถ่ายรูป
เต้นด้วย เป็นแดนเซอร์ก่อนเป็นแดนเซอร์ก่อน
ให้ติดต่อนะยืนถ่ายรูปดีๆ แต่พ่อแมวดิ โอเคครับ
มีตำนานแล้ว
อีก ไม่ไหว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 อ่ะไปไป มาดื่มน้ำ หลอดอยู่ไหนเนี่ย
พี่แหม่มขึ้นไปเลยพี่แหม่มขึ้นไปเลย
เอามาอีกเพลงหนึ่งเอ๊ะ
อย่าแย่งกันขึ้นเดี๋ยวเร็วดิ
จ้ะ
ขาไม่ดีแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ